ด่านการค้าด้านสระแก้วครับผู้ชมเป็นพื้นที่ด่านที่มีมูลค่าการค้าเนี่ยสูงที่สุดเลยหลังจากที่มีการปิดด่านไปตั้งแต่เมื่อวานนี้บรรยากาศการค้าที่ตลาดโรงเกลือสระแก้วเนี่ยเป็นไปด้วยความซบเซาครับพ่อค้าแม่ค้าปิดร้านมากกว่า
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูบรรยากาศล่าสุดกับผู้สื่อข่าวของเราคุณไพศาลสดมาจากตลาดโรงเกลือคุณไพศาลเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับปิดด่านวันแรกก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยครับเมื่อมีประชาชนชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ฝั่งไทยครับไม่ทราบข่าวการปิดด่านตั้งแต่เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาครับช่วงเช้าวันนี้ครับก็เลยเดินทางมาที่จะเดินทางกลับบ้านของตัวเองแต่สุดท้ายกลับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพสดๆก่อนนะครับนี่คือบรรยากาศของชาวกัมพูชาที่มานั่งรอเพื่อที่จะข้ามด่านพรมแดนไปยังประเทศของพวกเขานะครับแต่ว่าวันนี้ข้ามไปไม่ได้จนมีการ กระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่บ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อจะสอบถามว่าถึงสาเหตุการปิดด่านจนต้องได้มีการประสานกำลังตำรวจกว่าห้าสิบนายครับที่จะเข้ามาคอยดูแลความเรียบร้อยและก็ประชาสัมพันธ์จนถึงบรรยากาศล่าสุดตอนนี้เลยครับ ทีมข่าวลงพื้นที่มาที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนคลองลึกครับหลังวันนี้มีการปิดด่านวันแรกตามคำสั่งของทหารจนเกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยครับบริเวณหน้าด่านหลังมีชาวกัมพูชาประมาณสองร้อยคนครับที่ไม่ทราบข่าวเดินทางมารอผ่านแดนแต่ต้องมีการระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าห้าสิบนายมาคอยดูแลความเรียบร้อยและก็ประชาสัมพันธ์ให้กับชาวกัมพูชาทราบว่าด่านจะมีการเปิดอีกครั้งในช่วงเย็นของวันนี้ครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนขณะเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ครับ
ช่วงเวลาเนี้ย ทางการทหารไม่สามารถให้พวกเรากลับไปยังฝั่งเขมรได้เว้นแต่นักเรียนหรือผู้เจ็บป่วยนะครับให้ไปแจ้งเอกสารกับเจ้าหน้าที่ตมนะครับสองสองอย่างตามหลักสิทธิมนุษยชนนะครับผู้เจ็บป่วยเด็กนักเรียนอย่างนี้นะครับ ยังไม่ให้เรากลับนะครับช่วงนี้ไม่เรากลับแต่ให้เราเนี้ยไปพักคอยอยู่ที่เราพักคอยก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียด
นอกจากนี้ครับยังมีชาวกัมพูชาหลายคนที่ป่วยอาการตั้งแต่ไม่มากนักจนถึงอาการหนักมารออยู่บริเวณด้านหน้าเพื่อจะขอข้ามไปรักษาตัวแต่ก็ต้องยังทุลักทุเลครับเรื่องการประสานงานกันทั้งสองฝ่ายโดยทั้งหมดยังไม่ได้มีการข้ามไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลณตอนนี้แต่ต้องให้ญาติมีการประสานไปยังสถานทูตกัมพูชาในฝั่งไทยก่อน ต้องยอมรับครับว่าการปิดด่านผลกระทบเกิดขึ้นกับชาวบ้านทั้งสองประเทศที่มีการค้าขายกันหลักๆก็จะเป็นชาวกัมพูชาที่ข้ามมาขายของในตลาดโรงเกลือตอนนี้ยังคงตกค้างอยู่จำนวนมากเราไปสอบถามหลายคนบอกว่าเพิ่งทราบข่าวการปิดด่านชั่วคราวรู้สึกตกใจเพราะไม่มีการแจ้งล่วงหน้าครับไปฟังเสียงชาวกัมพูชากัน
ถ้าเขาบอกตั้งแต่เมื่อวานเขาก็เตรียมไปฝั่งนู้นหมดแล้วถ้าเขาไม่บอกเขาบอกมาคืนทีนี้หนูก็ดูข่าวมาเช้าหนูก็แต่งตัวมาทำงานใช่ไหมมาเปิดร้านกาแฟใช่ไหมแล้วทีนี้ก็เพิ่งเห็นมาเช้า แล้วรู้สึกว่าเศร้าเศร้ามากเลย
แล้วมีคนตกค้างกัมพูชาที่ไม่ได้ข้ามไปเยอะไหมครับ
โอ้ยถ้าเยอะสมควรนะคะ
ส่วนร้านค้าในตลาดโรงเกลือบรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงา ร้านส่วนใหญ่ปิดไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากลูกจ้างเป็นคนกัมพูชาไม่สามารถข้ามมาทำงานได้ หรือบางคนที่นอนเฝ้าร้านอยู่ในตลาดโรงเกลือก็ปิดร้านรอกลับประเทศ ไปเสียงฟังเสียงพ่อค้าที่ตลาดโรงเกลือกันครับ
ส่วนใหญ่คือส่งไปฝั่งนนอยู่แล้วครับ <laughs> ทีนี้เวลาปิดอย่างนั้นแล้วก็แย่เหมือนกันครับ
แย่นะลูกค้า
ครับ เพราะว่าสายขายปิดเหมือนวันนี้ก็ไม่มีคนเดินอยู่แล้ว
ไม่มีเลยนะวันนี้สังเกตดูไม่มีคนเลย
<laughs> ครับผมครับ แต่ก็รอรอว่าเขาจะเปิดคีย์ให้ออกไหม เพราะว่าเขาปิดทานหันแล้วก็ไม่ได้ทั้งตัวใช่
ไม่ได้ครับจริงๆพักอยู่ฝั่งนู้นหรือว่าอยู่ที่ร้าน ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วเปิดเผยว่าครับหากชาวกัมพูชาที่ยังไม่เดินทางกลับหากอยู่ในประเทศไทยเกินกฎหมายกำหนดเจ็ดวันหลังจากนี้จะต้องมีการถูกปรับคนละห้าร้อยบาทต่อหนึ่งวันตามกฎหมายครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงเย็นของวันนี้ประชาชนที่ตกค้างอยู่ระหว่างของแต่ละประเทศทั้งไทยเองและกัมพูชาจะมีการเปิดด่านให้มีการข้ามเข้ามาครับซึ่งหากมีความเคลื่อนไหวเราจะรายงานกลับเข้าไปอีกครั้งครับช่วงนี้กลับไปทางสถานี
ขอบคุณครับคุณไพศาลครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ตลาดโรงเกลือในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยกองกำลังบูรพาก็เข้มข้นนะครับในการไปตรวจตามแนวชายแดนเพราะว่ามีจุดช่องทางธรรมชาติเนี่ยที่จะสามารถข้ามไปได้ก็เลยต้องไปลาดตระเวนตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อ่าก็มีการลาดตระเวนต่อนะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ